ใครที่ยังไม่กล้าตัดสินใจดูยังไม่กล้ากดเข้าไปดูนะคะ บอกเลยว่าถ้าเริ่มแล้วเนี่ยโหเผลอๆหยุดไม่ได้เหมือนกันนะคะสำหรับ ItaewonClass สวัสดีค่ะอลิส อลิสยาทอยเองค่ะ เรากลับมาเจอกันใน SeriesFinder นะคะ ทางพอดแคสต์ของ ScoopViewfinder ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ลิสตื่นเต้นมาก เพราะว่าจะมาพูดถึงซีรีส์เกาหลีที่ชอบมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยน่าจะตัดสินใจดูต่อหลังจากที่ดู Crash Landing on You จบ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่กลายเป็น Talk of the Town เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายคนน่าจะได้ยินแบบเรื่องของเถ้าแก่พักแซรอย ประธานชาง ทีมหมวย ทีมหัวหน้าโอ ใดๆทั้งหมดนี้นะคะ คือตัวละครในเรื่อง ItaewonClass มีทั้งหมด 16 ตอนนะคะ ฉายทาง Netflix นะคะ on air จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน ใครที่ยังไม่กล้าตัดสินใจดูยังไม่กล้ากดเข้าไปดูนะคะ บอกเลยว่าถ้าเริ่มแล้วเนี่ยโหเผลอๆหยุดไม่ได้เหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ItaewonClass เรื่องนี้นะคะเล่าเรื่องตัวละครหลักพักแซรอยค่ะ ที่เขาดันมีปัญหาไม่ลงรอยกับประธานชางแห่งชางกากรุ๊ปนั่นก็คือบริษัทที่ดูแลร้านอาหารชางกา ซึ่งเป็นร้านอาหารแฟรนไชส์อันดับหนึ่งของเกาหลี เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พักแซรอยตัวละครหลักของเราพระเอกของเราเนี่ยมีปัญหากับประธานชางแล้วต้องการจะแก้แค้นต้องการเอาชนะ แน่นอนก็คือจะต้องสร้างร้านอาหารให้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งสู้กับชางกานั่นเองนะคะ ซึ่งร้านอาหารที่พระเอกจะสร้างมีชื่อว่าทัมบัมค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลุ้นกันแล้วว่าทัมบัมเนี่ยจะสามารถสู้กับชางกาได้ไหมจะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้หรือเปล่า นั่นคือเส้นเรื่องหนึ่งที่เราตามและการแก้แค้นนะคะ อีกเส้นหนึ่งก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าพักเซรอยเนี่ยต้องเลือกแล้วล่ะ ระหว่างทีมหมวยหรือว่าทีมผู้จัดการโอนะคะ นั่นก็คืออีกเส้นเรื่องหนึ่งที่เราต้องตาม ฟังแค่นี้เรารู้สึกว่าจริงๆมันก็มีความน่าสนใจแล้วนะ มีความรักบวกกับการแก้แค้น แล้วมันเป็นเรื่องร้านอาหารนี่ก็ดูน่าสนใจอยู่ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันค่ะว่าในเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยติดหนึบกับซีรีส์เรื่องนี้อีกนะคะสำหรับ ItaewonClass ค่ะ สิ่งแรกที่อลิสรู้สึกประทับใจอยากพูดถึงนะคะก็คือเรื่องของ plot กับ direction เรารู้สึกว่ามันไปในทิศทางเดียวกันที่แบบ ดีมากๆดีมากๆเป็นทีมเวิร์กที่ดีจริงๆ กลับไปหาข้อมูลมาคร่าวๆค่ะพบว่าผู้กำกับเนี่ยอ่านเว็บตูนเรื่อง Itaewon Class แล้วก็ชอบมากๆ ไปติดต่อเรื่องนี้มานะคะ เพื่อจะมาสร้างเป็นซีรีส์ก็เลยไปติดต่อคนเขียนบท ผู้เขียนบทเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าตกลงอยากจะทำด้วยเลย เพราะว่าตอนที่ทำเว็บตูนถึงแม้ตอนนั้นก็ success แล้วนะแต่เขาก็ยังเห็นช่องว่างเล็กๆน้อยๆของตัวละครของเหตุการณ์ต่างๆ แล้วอยากทำให้โลกของ Itaewon Class อ่ะมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เขาเห็นภาพมันเป็นซีรีส์ไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยตกลงมาเขียนบทให้กับซีรีส์เรื่องนี้ด้วย เรารู้สึกว่าตรงนี้มันทำให้มิติของตัวละครสถานการณ์ต่างๆ มันดูเต็ม ในแง่ของความเป็นการ์ตูนแต่มันดูเต็มเราชอบมากนะคะ EP 1-2 เนี่ยเป็นการปูอดีตของพระเอกนะคะ รวมถึงสร้างปมปัญหาต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเล่ากระชับได้ใจโดน 2 EP แรกก็คือเรารู้สึกว่าผูกพันกับตัวละครนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันค่อยๆเพิ่มดีกรีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆระหว่างทางนั้นเองอ่ะเรารู้สึกว่าเขาสามารถทำให้เราอ่ะค่อยๆโตไปกับตัวละครพักแซรอยได้อย่างอยู่หมัดมากๆ บวกกับว่าอย่างที่เรารู้นะว่าเขาต้องสร้างร้านอาหารขึ้นมา ค่อยๆ recruit คน ค่อยๆเห็นนู่นเห็นนี่ ค่อยๆเห็นประวัติของแต่ละคนในทีม จนมา EP 9 ปุ๊บเราเริ่มเห็นความเป็น ItaewonClass เข้าใจชื่อนี้มากขึ้น เห็นทีมงานผูกพันกับทีมงานมากขึ้น ไปเรื่อยๆอีกโอ้โห แต่ละ mission แต่ละด่านแต่ละอุปสรรคที่เกิดขึ้นมา มันเจ็บมากเลยนะ คือมันแบบล้มลุกคลุกคลาน เรารู้สึกผูกพันกับทีมนี้มากจริงๆ จนมาถึง EP 15 โอ้โห เหมือนกราฟขึ้นสูงมาก ร้องไห้หนักมาก ผูกพันหนักมาก แล้วพอไป EP 16 มันเหมือนพุ่งต่ออะค่ะ แล้วค่อยๆ landing มันแบบ เป็น 2 EP ที่ประทับใจมากๆ 15 นี่มีซีน peak ที่แบบ อือหือ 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 ยังจำได้ถึงทุกวันนี้นะคะ ประทับใจมากร้องไห้ไม่อยู่จริง พอถึง EP 16 ปุ๊บเรารู้สึกว่ามันเป็นการ landing ที่สมบูรณ์แบบนะ คือมันครบรสจริงๆ ซีรีส์เรื่องนี้ทั้งแบบร้องไห้เนอะเมื่อกี้อย่างที่บอกเนอะความโกรธแค้นก็ได้ ความรักโรแมนติกก็ได้เราให้ ความผูกพันมิตรภาพมันก็ได้อะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันมีความแบบครบรสมากๆนะคะ ก็คือใครที่ตามหาซีรีส์ที่ครบรสแบบนี้เราว่าเรื่องนี้กำลังแบบพอดีพอเหมาะไม่หวานไปไม่แมนไปกำลังดีมากจริงๆนะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยเรารู้สึกว่ามันทำงานได้ดีกับ casting ที่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องยกให้กับทีม casting เลยค่ะ หานักแสดงมาประกบคู่กับแต่ละตัวละครในเว็บตูนได้ เราเชื่อว่าไม่น่าขัดกับความรู้สึกของคนที่อ่านเว็บตูนจบไปแล้วนะคะ อย่างที่รู้กันคือตัวละครพักแซรอยเนี่ยเขาจะมีแบบหน้าตาเอกลักษณ์เฉพาะตัวพิเศษมากๆ ซึ่งเราเห็นชาวเน็ตเนี่ยก็จะมีการแปะคู่นักแสดงที่ตัวเองอยากให้มารับบทเนี้ยคู่อยู่ว่าเอ้ยอยากให้ใครอยากให้ใครอยากให้ใคร สุดท้ายนะคะมาตกที่พักซอจุน โห เก่งมากอะ่ะ คือพักซอจุนอะ่ะเขาไม่ได้มีวี่แววว่าเขาจะทำทรงผมทรงนี้เลยรู้ปะคือเราติดตามเขามาตั้งแต่Dream High ภาค 2 ในปี 2012 มาดู She Was Pretty นะคะ แล้วก็ดู What's Wrong with Secretary Kim นะคะ แล้วก็ล่าสุดไปแจมใน Parasite คือพอมาเจอทรงผมทรงนี้ การแสดงที่เขาดีไซน์มาแบบนี้ วิธีการพูดจาการทำท่าทาง อุดมการณ์ใด ๆ เขาขึ้นมากกับพักแซรอย เราถือว่าเป็นตัวละครจำตัวละครที่แบบหลายคนจะชอบเขาอะคือได้มากนะคะ พักแซรอยกับซอจุนอะโอ้โหสุดให้ดีเก่งมากนะคะ ได้เลย ต่อไปคือตัวละครคิมดามี คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักแสดงสาวที่น่าจับตามองมากๆนะคะ เพิ่งได้รางวัลนักแสดงดาวรุ่งมาเมื่อปี 2018 ด้วย มาเรื่องนี้แล้วว่าโห ถูกที่ถูกทางอะ่ะ คือเราว่าทีมงานก็เก่งมาก ในจะเห็นว่าภาพในการ์ตูนเนี่ยมันจะเป็นทรงผมสีแบบบลอนด์เลยทั้งผมทั้งศีรษะนะคะ แต่ว่าการที่เขาหยิบมาแล้วเลือกให้ดามีทำเป็น dip ปลาย มีแบบดำน้ำตาลครึ่งหนึ่งแล้วปลายผมอ่ะเป็นสีบลอนด์อ่ะ เรารู้สึกว่ามันทำให้ตัวละครตัวนี้มีมิติมีความน่าสนใจน่าค้นหา บวกกับอุดมการณ์วิธีการพูดจาการใช้สายตารูปปากใด ๆ มันทำให้เรารู้สึกว่าหลาย ๆ คนน่ะน่าจะโดนตกเป็นทีมหมวยได้ไม่ยาก แต่เธอก็มีคู่แข่งนะคะ ก็คือผู้จัดการโอนำแสดงโดยควอนนารานะคะ อันนี้ก็ถือว่า โอ้โห ดีนะ จริงๆ โดยเฉพาะตอนที่ใส่ชุดนักเรียนแล้วผมสั้นเนี่ยเลสชอบมากนะคะ ถามว่าให้เลือกใครระหว่างทีมหมวยกับทีมผู้จัดการโอ พูดเลยว่าเลือกยากมาก คือถ้าเป็นไปได้นะคะก็คืออยากจะมีความเป็นทั้งสองคนอยู่ในตัวเองก็คือแบบเลือกข้อดีมาแล้วก็หมวกกับความเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าการทำอย่างนั้นจะทำให้เถ้าแก่พักเซรอยเนี่ยเลือกลิสหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีนักแสดงท่านอื่นๆอีกนะคะ อย่างคิมดงฮีจาก Sky Castle เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวเรื่องนี้กันด้วยนะคะสำหรับ Sky Castle อีกทีมหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือทีมทัมบัม อย่างที่รู้นะว่าทัมบัมเนี่ยคือร้านอาหารที่พักเซรอยเถ้าแก่ของเราเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็ recruit คนจัดหาคนมาอยู่ในทีมนะคะ ทีมนี้เนี่ยโอ้โห หลากหลายมาก เริ่มต้นด้วยตัวละครที่เป็น transgender นะคะ มาฮยอนอี หลายคนก็โดนตกจากตัวละครตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่าการที่เป็น transgender ในเกาหลีก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะ รวมถึงการเป็นเพศทางเลือกด้วย การที่ผู้กำกับแล้วก็นักเขียนบทเนี่ยเลือกที่จะใส่มา แล้ววางให้ character นี้มีมิติแบบนี้ มีเส้นเรื่องแบบนี้สร้างความประทับใจแบบนี้ เราถือว่าเป็นสีสันหนึ่งที่ดีมากๆที่ใส่มา เพราะเราก็ไม่ค่อยได้เห็นในซีรีส์เกาหลีเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าติดดาวให้เรื่องนี้เลยนะคะ มีตัวละครโทนี่นะคะ ซึ่งมีเชื้อสายแอฟริกันเกาหลี อันนี้ก็ถือว่าแปลกแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็น แต่ตัวละครที่ทำให้อลิสประทับใจแล้วก็ร้องไห้เยอะ โดยที่แบบรู้ตัวทีก็คือ ลองเยอะมากเพราะตัวละครตัวนี้ก็คืองงตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็คือชเวซึงกวอนพี่บักหน้าของเรานั่นเองโห ก็ถือว่าเป็น cast ที่ลงตัวมากๆ กลุ่มนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีความแบบหลากหลายนะ ทั้งหลายเชื้อชาติหลายเพศ การที่เขามาอยู่ที่อิทาวอนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันยิ่งเสริมกัน มันเป็นความ diversity ความหลากหลายที่มันมาใส่แล้วทำให้เราเห็นวัฒนธรรม เห็นภาษา เห็นเชื้อชาติ เห็นเรื่องของเพศ เห็นเรื่องของวัยที่มันมีมิติมันครบรสมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับ ItaewonClass นะคะ แต่ในแง่ของ before after เนอะต้องยกให้กับทีม casting ทีม makeup แล้วก็ costume นะคะ คนนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนที่เห็นชัดและเลยรู้สึกประทับใจมากๆเลยก็คือประธานชางแห่งชางกากรุ๊ป เรารู้สึกว่าเห็นภาพนักแสดงอะ ตอนต้นอะกับตอนที่เขาเปลี่ยนไปเป็นประธานชางแล้วมันแบบเก่งมากเหมือนคนละคนเลยแล้วคือแบบ character ที่เขาสร้างขึ้นมามันดูแบบดุน่าเกรงขามมีความแบบยากุซ่ามีความแบบประธานชางอย่างเงี้ยคือหูเก่งมาก อีกหนึ่งสิ่งที่ชอบต่อเนื่องมาจากเรื่องของ casting แล้วก็ตัวละครนักแสดงเนี่ยก็คือ dynamic ที่ใส่เข้ามาค่ะ การพัฒนาของแต่ละตัวละครเรารู้สึกว่าน่าสนใจมากนะ คือจะพูดยังไงดี มันเหมือนมีความหยินหยางอะในที่นี้ไม่ได้บอกว่าแบบเขามีความขาวแล้วมีความดำนะ หรือไม่ใช่พูดถึงในแง่ของความเทาด้วย เราอยากพูดถึงในแง่ที่ว่าแบบคนที่ดีอะก็อาจจะมีจุดดำที่เป็นแบบ ความเลวความไม่ดี ความโกรธแค้นที่มันสามารถแบบปลุกปั่นขึ้นมาให้เราอะสุดท้ายกลายเป็นคนไม่ดีก็ได้ หรือคนไม่ดีสุดท้ายมันก็มีจุดขาวที่สามารถเบ่งบานแล้วก็กลายทำให้เราอะกลายเป็นคนดีขึ้นมาก็ได้ค่ะ การก้าวผ่านหลาย ๆ จุดตรงนั้นอะเรารู้สึกว่า บางครั้งเราคาดเดาไม่ได้จริงๆนะว่าแต่ละคนน่ะจะกลายไปเป็นคนแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เราอะติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องว่าคนที่เราชอบอะเขาจะเปลี่ยนไปไหมนะคะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ใส่มาได้แบบมีมิติมากๆ ชอบมากๆ ประทับใจมากๆนะคะ รวมถึง อีกหนึ่งสิ่งที่ชอบก็คือเรื่องของเพลง ตั้งแต่จริงๆอ่ะเปิด title มาเรารู้สึกว่าเพลงมันก็แบบ catchy แล้วนะ บวกกับแบบ art direction ต่างๆ แต่เพลงหลาย ๆ เพลงที่ใช้ในเรื่องอ่ะมันก็ติดหูค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นอิแทวอนมีความร่วมสมัย มีความแบบฝรั่งด้วย อันเนี้ยเราชอบ แล้วก็เพลงมันก็ยังขับเคลื่อนอารมณ์ของเราไปข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นโดยรวมเรื่องนี้เรารู้สึกว่า องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างมาทำงานกับเราได้ดีมากทำให้ประทับใจเรื่องนี้นะคะในทุก ๆ ส่วนเลยทั้ง casting ในเรื่องของทิศทางใด ๆ ในเรื่องของความครบรสนะคะ ทั้ง เส้นเรื่องของการแก้แค้น ความรักมิตรภาพ เรื่องของครอบครัวที่เกิดขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่ามันได้ใจเรามาก ๆ นะคะ ให้เลยสำหรับ Itaewon Class ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะถ้าถามว่าใครที่เหมาะกับเรื่องนี้เรื่องนี้เป็น 16 บวก แล้วก็เหมาะกับ คนที่ มี passion อยากจะทำอะไรสักอย่างแล้ว passion แน่วแน่ หรืออาจจะยังไม่แน่วแน่ แล้วอยากจะมาค้นหาร่วมกับพระเอกของเราเราว่าสิ่งนี้ก็อาจจะช่วยได้นะคะ รวมถึงวัยรุ่นน่าจะชอบเรารู้สึกว่ามันมีความร่วมสมัยค่อนข้างเยอะนะคะ น่าจะ relate ได้ง่าย แล้วก็ใครที่กำลังมองซีรีส์ที่ไม่หวานไปไม่ได้เป็นเส้นเรื่องโรแมนติกจ๋ามากอะไรเงี้ยแล้วยังมีเรื่องของธุรกิจมีเรื่องของการแก้แค้นอะไรเงี้ยเข้ามาแทรกด้วยเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ตอบโจทย์ในแง่ของความครบรสตรงนั้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Itaewon Class ค่ะ วันนี้อลิสไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ